Ha, Abedi. Mano nok tanyo khabar sikit. Ha, lagu mano tek duit digital hari ni?
ดิจิตอล
Ha, ผลสรุป lagu mano duit 10,000 ni?
อ๋อ วันนี้รัฐบาลประกาศใช่ไหม
Ha.
สรุปง่ายๆแบบนี้นะเฟสแรกนี่เขาบอกว่าเราไม่ได้เป็นคนจน หมายความว่าเราเป็นคนรวย ก็น่าจะภูมิใจเนาะ
<laughs>
<laughs> คือภูมิใจมากๆเลย เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนไม่มีตังค์ไง
ไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย
ก็เลยไม่ได้ เฟสแรกใช่ไหม
ใช่
ทีนี้เราก็มาลุ้นเฟส 2นะ เฟส 2นี่เขาบอกว่าเราวัยรุ่นเกินไปใช่ไหม เพราะว่าเขาให้
ใช่ ผู้สูงอายุ
60 ขึ้นไปใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าเรายังวัยรุ่นอยู่ <laughs> ก็ภูมิใจรอบสองใช่ไหม แล้วเฟส 3 นี่เราแบบ คือเฟส 3นี่เราแบบมีความหวังมากๆเลยนะ เพราะว่าเฟสแรกเราก็ไม่มีคุณสมบัติแล้ว
<laughs>
ไม่มีคุณสมบัติของมาอะไรนะ
ที่เขาตั้งไว้
แล้วก็เฟส 2เราก็ไม่มีคุณสมบัติของเป็นผู้สูงอายุใช่ไหม เราเป็นวัยรุ่นอยู่
ใช่
แต่เฟสนี้เนี่ย เฟส 3เนี่ย เราลุ้นหนักมากเลยนะ เพราะว่าเหลืออายุ 16 ถึงอายุ 59 ใช่ไหม
ใช่
เราก็ลุ้นเยอะมากเลย ลุ้นแบบลุ้นมากเลย แล้ววันนี้ก็ลุ้นสรุปผลสรุปนะ สรุปก็คือทั้งสามเฟสนี่ เฟส 3นี่เสียใจมากๆเลย เพราะอะไร เพราะเขาบอกว่าเราแก่เกินไปไง
แก่ ตอกย้ำ
ใช่ไหม คือรอบที่แล้วบอกว่าเราวัยรุ่นเกินไป หนุ่มเกินไป ไม่ได้ เฟส 2
ใช่
พอมาเฟสนี้เขาบอกว่าเราแก่เกินไป
ก็เลยให้เด็กๆไปก่อน
ก็เลยให้เด็กๆไปก่อน เขาบอกว่าเด็กๆนี่ใช้สมาร์ทโฟนใช้อะไรมันเข้ากับระบบดิจิตอลใช่ไหม
เข้าใจง่าย
ใช่ไหม แต่เราก็ใช้เป็นใช่ไหม <laughs> เราก็ใช้เป็นอยู่นะ เราก็ใช้เป็นอยู่ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่เป็นนะ ให้เอางี้ละกัน ถ้าสมมุติว่าให้ 10,000 กลัวว่าเราใช้ไม่เป็นเนี่ย ให้มา 1,000,000 เลย เอาลองดูดิ เราจะใช้เป็นหรือเปล่า เนาะ ประมาณนี้แหละ
ดี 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 ดี
สรุปคือเฟส 1เขาบอกว่าเราเป็นคนรวย เฟส 2เขาบอกว่าเราเป็นคนหนุ่ม แต่เฟส 3นี่
เขาบอกว่าเราแก่
เขาบอกว่าเราแก่ <laughs> สรุปจะเอาไงกันแน่ คือเรายังไม่รู้ว่าเราอยู่กลุ่มไหนเนาะ
ใช่
และที่สำคัญนะ ยังต้องลุ้นอีก ไม่ใช่ลุ้นแค่เดือน 2 เดือน อาจจะลุ้นถึงปีหน้าเลย ปี 69 หรือว่าปี 70 ก็ไม่รู้นะ นะ ไม่รู้ว่าจะลุ้นไปถึงไหนเนาะ และสุดท้ายนี่จะมีเฟส 4หรือเปล่า ถ้าสมมุติมีแค่นี้นะ เอาแค่ 16 ถึง 20 นะ แสดงว่า 20 กว่าถึง 59 นี่คืออดเลยเนาะ อดเลยนะครับ ไม่ต้องลุ้น ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องลุ้นนะ โอเค ตามนี้ครับ ตามนี้